โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลจังหวัดสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน 1,106 แปลง แบ่งเป็นพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต HLM 1,047 แปลง CLM 59 แปลง ซึ่งพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต CLM ได้ดำเนินการสร้างฐานเรียนรู้แล้วเสร็จครบ 9 ฐาน จำนวน 39 แปลง โดยสรุปงบประมาณในการดำเนินโครงการเป็นเงิน 345,998,804 บาท เบิกจ่ายแล้ว 270,211,876.03 บาท คิดเป็นร้อยละ 78.10 และโครงการมีผลผูกพันกับพื้นที่เป้าหมายในการพัฒนาเป็นพื้นที่เรียนรู้ต้นแบบระยะเวลา 5 ปี ตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปี 2568 จังหวัดสุโขทัย ภายใต้การบริหารงานของนายสุชาติ ทีขสุข ขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยทีมงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัย ผ่านความมุ่งมั่น ทุ่มเท ลงกำลังแรงกาย ดำเนินงานในทุกขั้นตอนของการดำเนินโครงการอย่างเต็มกำลังและความสามารถ เพื่อต้องการให้พี่น้องประชาชนชาวสุโขทัยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความมั่นคง มั่งคั่ง สามารถพึ่งตนเองได้ อยู่บนพื้นฐานการดำเนินชีวิตในแบบเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงอาชีพ และมีความสุขอย่างยั่งยืน เพราะเราเชื่อมั่นว่าทำหนึ่งต้องได้มากกว่าหนึ่ง ทีมคำทรู พัฒนาชุมชนสุโขทัย